สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ก็จะเป็นการเริ่มโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ในการวาดรูปของผมนะครับ <laughs> เพราะว่านี่คืออีเวนต์มหาศึกวาดชนเทพนั่นเอง <laughs> บอกเลยว่านี่จะเป็นการวาดรูปที่ท้าทายผมเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะว่าผมจะมาอวดวาดโชว์เทพนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็จะวาดลูกๆเหมือนอย่างเช่นเคยนั่นแหละครับ <laughs> เพียงแค่จะมาวาด character จากเรื่องมหาศึกคนชนเทพนั่นเองอ่าและที่ผมกำลังจะประเดิมวาดเลยก็คือศากยมุนีนะครับ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าชักกะ บุตด้า หรือว่าจะเป็นวัยรุ่นกบิลพัทนะครับ ตัวตึงลุมพินี <laughs> หลายชื่อเหลือเกินนะครับหลายสมญานะครับ หรือจะเรียกสั้นๆ ง่ายๆ ก็คือพระพุทธเจ้านิกายมหายานของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ บอกเลยว่า character ตัวนี้โคตรจะเท่มากเลยครับเห็นภายนอกเนี่ยมันก็เป็นแค่รูปลักษณ์นะครับแต่ภายในเนี่ยเต็มไปด้วยความน่าเลื่อมใสและก็ศรัทธาอย่างยิ่งยวดเลยนะครับ และผมก็จะมาวาด character ตัวนี้ให้ดูกันนะครับซึ่งผมก็เคยวาดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็จะมาวาดแบบตัวเต็มเลยนะครับ ครั้งก่อนนี่ผมอาจจะยังฝีมือไม่ถึงขั้นนะครับ เลยวาดได้แค่ใบหน้านะครับ แล้วก็ประมาณครึ่งครึ่งตัวนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะพร้อมแล้วนะครับ ที่จะมาวาดชนเทพกันเลยนะครับ <laughs> ก็นี่ครับ ก็เหมือนกับทุกทีเลยนะครับอ่าก็เราจะทำการร่างโครงแล้วก็มีอ่ามีโครงหน้านะครับ หน้าก็ออกจะยาวๆหน่อยนะ เพราะว่ามันจะแสดงถึงความเป็นอ่า character ผู้ใหญ่นะครับอ่าแล้วก็จะมีตาที่ค่อนข้างจะเล็กแหลมเรียวนะแบบนี้เลยนี่ อ่าแล้วก็เอกลักษณ์นะขาดไม่ได้แล้วจะต้องมีใส่แว่นนะแบบนี้เลยนี่ ขีดเป็นแว่นนะออกเหลี่ยมๆหน่อยครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่าแล้วตรงนี้จะเป็นที่อ่า ขอบของแว่นนะครับอ่าแล้วก็มีจมูกแล้วก็ปากนะครับอ่าผมก็จะวาดปากให้มัน โชว์เขี้ยวนะครับอ่านี่ แบบนี้เลยนะครับ อย่างเท่ครับใบหน้านี้ อ่า บริเวณคางอาจจะเป็นเหลี่ยมๆเล็กน้อยนะครับ เพื่อจะให้ไม่ดูแหลมนะครับ เวลาเราวาดคางแล้วเราวาดคางให้เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะมันจะดูเป็นแบบอ่าทรงผู้ใหญ่นะครับอ่าเป็นใบหน้าของทรงผู้ใหญ่ หลังจากนั้นเราก็ วาดตรงใบหูได้เลยนะครับนี่ และนี่คือใบหูที่เป็นเอกลักษณ์นะครับอ่า นี่ก็จะเป็นหูออกจะมีติ่งหูยาวๆออกมานิดนึงนะครับแบบนี้เลย นี่ นี่ครับแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำทำการวาดอ่าต่างหูนะครับก็จะเป็นคล้ายๆเป็นหยุดรูปหยดน้ำนะแบบนี้เลยนี่รายละเอียดก็ประมาณอย่างนี้เลยครับกระยิกกระยือไปนะครับ <laughs> การวาดลวกนี่ก็ ลวกกระทั่งลายเลยนะครับอ่าเอาให้มันดูคล้ายๆนะครับไม่จำเป็นจะต้องวาดเหมือนนะเพราะว่านี่คือการสเก็ตนั่นเองครับอ่าการสเก็ตเราก็ไม่จำเป็นต้องให้มันเหมือนมากอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ และนี่คือเส้นหน้าผากนะครับแล้วก็ถัดไปโค้งๆนี่คือเส้นของกะโหลกนะครับนี่ลากขึ้นไปแบบนี้นะครับพอมีสองเส้นนี้แล้วจะทำให้เรากำหนดทรงผมด้านหน้ากับด้านข้างได้ง่ายขึ้นนะแบบนี้เลยอ่า แต่ทรงผมของสักยมุนีศาสดาของเราก็จะเป็นแบบอ่ารวบผมไปข้างหลังนะครับอ่าแบบนี้เลย นี่แล้วก็มีผมออกมาเป็นปอยนะครับ นี่โค้งๆอย่างนี้เป็นเอกลักษณ์เลยนะจุดเด่นเลยนี่ เสริมไปนะครับ อ่ามันจะเป็นมีเหลี่ยมมุมแบบนี้อ่านี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีปอยนิดนึง อ่าโคตรเท่ครับนะ <laughs> นี่แล้วตัวนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับของทรงผมที่ถูกมัดรวบไปทางด้านหลังนะแบบนี้เลยนี่นี่เขาเรียกว่าทรงผมมันรัดรวบเข้าไปนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ อ่าเกาหน้านิดนึง แล้วนี่ก็จะเป็นอ่า จะเรียกว่าอะไรดีมันเป็นตัวรัดนะครับตัวรัดทรงผมด้านหลังนะครับนี่แบบนี้เลยแหลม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 ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับอ่าส่วนรายละเอียดก็ขีดๆไปครับแบบนี้ นี่ แล้วนี่คือทรงผมด้านหลังนะครับก็จะเป็นม้วนก้อนๆใหญ่ๆเลยนะครับมาเป็นผมม้วนๆอย่างนี้เลยนี่ นี่ขึ้นไปถึงตัวหนีบเลยนะครับวาดเป็นทรงก้อนๆนะครับหลายๆช่อนี่แบบนี้เลย เฟอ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 ไปง่ายๆเลยครับแล้วก็สักนิดนึงนี่มีผมออกมาเป็นเส้นๆนิดนึงเพื่อความเท่นะครับนี่ อย่างเท่ครับอ่านี่ออกมาครับ อ่าประมาณนี้ นี่ อ่าโอเค แล้วก็ด้านบนก็จะมีเป็นผมม้วนๆนะครับอ่าเราก็จะวาดขึ้นกรอบก่อนว่าให้โค้งประมาณนี้แล้วก็เป็นม้วนๆๆนะครับนี่ทรงผมจะเป็นทรงม้วนๆนะครับตรงนี้เลยเป็นช่อๆม้วนๆอ่าแค่นี้เราก็ได้ใบหน้าของสักยมุนีแล้วครับอ่า ผมก็เรียกตามตามในมังงะเลยนะครับ อ่าจะได้ไม่สับสน ตรงนี้ก็เป็นช่วงคอนะครับ จากนั้นก็คือนี่ก็คืออนาโตมีอนาถานะครับ เส้นแนวนอนด้านบนก็คือเส้นไหปลาร้านะครับ แล้วก็ลากเป็นก้อนสี่เหลี่ยมลงมาแบบนี้นะครับ นี่เส้นล่างสุดคือเส้นสะโพกนะครับ ตรงกลางนี่คือเส้นเอวนะครับ แบบนี้เลย นี่แล้วนี่คือเส้นหน้าอกนะครับ เส้นเอว แล้วนี่คือเส้นสะโพกนะครับ อ่า แล้วก็มีกางเกงในนะแบบนี้เลย แล้วเราก็ทำการล่างขานะครับ นี่คือขาท่อนบนสองข้าง อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือสุด เอ สี่ แล้ว จากนั้นเราก็วาด อ่า เป็นหัวไหล่ครับ เราวาดทรงกลมก่อนนะครับ อ่า เพราะว่ากล้ามมีกล้ามเนื้อนะครับ มีหัวไหล่โตๆ อ่า ฉะนั้นเราก็วาดทรงกลมแล้วมีแขนท่อนบนแขนท่อนล่างแล้วตามด้วยมือครับ สี่เหลี่ยมคางหมู หลังจากนั้นก็จะมีนิ้วครับ นี่แบบนี้ อ่า นี่ครับ สเก็ตคร่าวๆไปก่อนครับ นิ้วชี้ นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วก้อยครับ แบบนี้เลย นี่ เอาแบบกำลังเท้าสะเอวนะครับ แบบนี้เลย อ่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมืออีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็วาดมือก่อนเลย ผมจะให้มือมันจับเอ่อ จับลูกอมนะครับ นี่แบบนี้เลย นี่ นี่นี่มือนะครับ อันนี้คือนิ้วชี้ ฟืบมาตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นนิ้วโป้ง อ่า แล้วก็จะเป็นการจับนะครับ นี่ นี่คือจับลูกอมนะครับ <laughs> นี่อย่างเท่ครับอันนี้ อ่า ตรงนี้ผมก็กะระยะนะครับว่าตรงนี้คือเป็นช่วงหัวไหล่แล้วตรงนี้คือแขนท่อนล่างนะครับ อ่า แล้วเป็นข้อศอก แล้วก็แขนท่อนบนมาติดกับแขนข้อศอกตรงนี้ อ่า ประมาณนี้เลยครับ แค่นี้เราก็ได้อนาโตมีแบบคร่าวๆแล้ว หลังจากนั้นที่เหลือคือเราเติมรายละเอียดไปเลยนะครับ อ่า ตรงนี้คือไหปลาร้านะครับ นี่คือช่วงหน้าอก อ่า หลังจากนั้นก็จะเป็นการวาดแบบ อ่า สวมเสื้อนะครับ ใส่เสื้อผ้ารายละเอียดต่างๆ นี่ นี่คือกล้ามหน้าอกครับอย่างแน่นครับ อ่า รายละเอียดของสักยมุนีก็จะไปยากไอ้ตรงที่มันเป็นผ้าคลุมห้อยๆนะครับ ซึ่งมันจะห้อยกันเยอะนะครับ อ่า แต่ส่วนช่วงอกนี่ไม่ไม่มีอะไรนะ เพราะเป็นแค่เสื้อเชิ้ตธรรมดานะครับ ไม่ใช่เสื้อเชิ้ตเด้เป็นเสื้อกล้ามนะครับ อ่า อย่างนี้ครับ นี่ จะว่าไปแล้วเนี่ยการวาดลูกลวกมันก็คล้ายๆกับการเดินทางสายกลางเป๊ะเลยนะครับ อ่า เพราะว่าการวาดลูกลวกเนี่ยมันไม่ได้มีเป้าหมายจะวาดให้สวยขั้นเทพเลย เพียงแค่วาดให้มันคล้ายๆเอาฮาก็พอแล้วครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเป้าหมายที่จะวาดให้สวยขั้นเทพเนี่ย มันก็จะต้องแลกกับความพยายาม ความอดทน แล้วก็ความตั้งใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งมันก็ตึงเกินไปนะครับ มันใช้พลังงานค่อนข้างมาก มันจะทำให้เราเหนื่อยแล้วก็ท้อง่าย แค่คิดว่าจะวาดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็รู้สึกขี้เกียจขี้เกียจแล้วนะครับ <laughs> แต่ถ้าหากเราวาดแบบมีอารมณ์แบบเอ่ออยากจะวาดก็วาดสักทีหนึ่ง อีกอาทิตย์หนึ่งค่อยมาวาดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ไอ้แบบนี้เนี่ยมันก็หย่อนเกินไปนะครับ กว่าจะวาดได้สวยเนี่ยก็คงใช้เวลาเดินทางแบบคล้ายหอยทากเลยนะครับ แต่ถ้าหากคนที่เพิ่งเริ่มฝึกเนี่ยถ้าเน้นวาดลวกๆบ่อยๆรายละเอียดไม่ต้องเน้นมากนะไม่ต้องเยอะวาดเสร็จเร็วแล้วก็จะเห็นความผิดพลาดต่างๆบ่อยๆครับแล้วก็เอานำไปไปแก้ไขวาดใหม่วนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับภาพของเราเนี่ยก็จะดูดียิ่งขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเรายิ่งวาดบ่อยยิ่งมีความชำนาญนะครับมันเป็นกฎของธรรมชาติเลยนะครับที่ไม่มีใครเลี่ยงได้นะครับต่อให้คนคนนั้นเนี่ยจะมีฝีมือกากแค่ไหนก็ตามนะครับอ่า หลังจากที่เรามีความชำนาญในการวาดคร่าวๆลวกๆแล้วเนี่ยเราก็จะได้พื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการวาดรูปมานะครับนั่นก็คือความสนุกนั่นเองนะครับอ่าหากใครที่มาถึงขั้นความสนุกแล้วเมื่อไหร่เนี่ยก็จะรู้ได้รู้ได้เลยนะว่าการพัฒนาการวาดรูปที่สวยยิ่งขึ้นเนี่ยมันจะตามมาโดยที่เราไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวไม่รู้สึกเหนื่อยเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับอ่าส่วนเป้าหมายการวาดสวยขั้นเทพตอนแรกๆที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยมันก็จะเป็นเพียงแค่การท้าทายฝีมือของเราเท่านั้นนะครับส่วนเป้าหมายของเราเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นการวาดเพื่อให้คนดูชอบสไตล์งานวาดของเราแทนนั่นเองครับ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นแค่เส้นทางสายกลางของการวาดรูปที่ไม่ตึงแล้วก็หย่อนจนเกินไปนะครับแล้วเราก็จะไม่มีวันรู้สึกเบื่อในการวาดรูปเลยนะครับ แต่ก็อาจจะ มีความขี้เกียจบ้างตามสัจธรรมนะครับ นี่มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เนี่ยครับแล้วส่วนการวาดที่ผมวาดอยู่ถึงตอนนี้เนี่ยนี่ก็คือการวาดของผ้าคลุมนะครับอ่ามันจะเป็นผ้านะครับที่ร้อยไปร้อยมาซึ่งอาจจะ ดูแล้วสับสนนิดนึงนะครับอ่าแต่ก็ฝึกฝึกวาดไปนะครับบางทีผมก็พันพันผ้านี่ก็อาจจะมั่วไปบ้างนะครับ นี่ครับพยายามพันไว้รอบวงแขนนะครับอ่า นี่แหละครับนี่มันก็จะเป็นความสนุกของการสเก็ตแบบลวกๆวาดแบบลวกๆนะครับคือเราไม่ต้องไปเป๊ะอะไรมากนะครับถึงแม้เราจะวาดผิดบ้างเบี้ยวบ้างอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจมากนะครับ อ่าไม่ต้องไปคิดมากคิดลึกคิดเยอะนะครับเราแค่คิดว่าเราจะวาดออกมายังไงให้มันอ่าดูดีที่สุดนะครับสำหรับฝีมือที่เรามีทั้งหมดตอนนี้นะครับอ่าเพราะว่าต่อให้เราวาดเสร็จพรุ่งนี้ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่วาดแล้วธรรมดาแล้วนะครับ แล้วผมเชื่อได้เลยว่าพรุ่งนี้ถ้าวาดซ้ำอีกมันก็จะสวยยิ่งกว่าวันนี้แน่นอนนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่า ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าเออเราจะวาดแล้วมันไม่ดูดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ วาดสวยมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนั่นเองนะครับอ่าฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลไปนะครับแล้วก็วาดซ้ำไปเรื่อยๆนะครับเอาความสนุกเข้าว่านะครับอ่ายิ่งวาดบ่อยเราก็ยิ่งชำนาญยิ่งชำนาญเราก็ยิ่งมีความสนุกนะครับ อ่าแล้วความสวยมันก็จะตามมาเองโดยอัตโนมัตินะครับ นี่ครับแล้วนี่ก็คือรายละเอียดปลีกย่อยนะครับเนี่ยก็คือรายละเอียดที่ถ้าจำได้ก็ใส่แล้วอันนี้จะเป็นสร้อยหรือโซ่อะไรสักอย่างนะครับผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ มันเป็นเครื่องประดับนะครับอ่าแล้วนี่ก็จะเป็นอ่าผ้าที่อยู่ชั้นในแล้วห้อยลงมานะครับอ่า ส่วนรายละเอียดของผ้านี่ผมก็ไม่ต้องบอกนะครับ คือมั่วนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปมั่วทีหลังนะครับ ตรงนี้ก็เอาแบบเฉพาะหน้าไปนะครับอ่านี่เกาๆไปนะครับ เพื่อจะให้ผมจะจะเอาไปตัดเส้นแบบคร่าวๆนะว่าผมจะตัดตรงไหนยังไงครับอ่านี่ก็เป็นผ้านะครับ อ่าประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูการตัดเส้นแบบคร่าวๆกัน แล้วนี่ก็คือช่วงของการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับก็เป็นการตัดเส้นสีดำเพื่อให้เส้นสเก็ตสีแดงของเราเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก่อนที่เราจะเอายางลบเนี่ยไปลบเส้นดินสอสีแดงให้มันออกเจือจางมากที่สุดนะครับแล้วค่อยเอาไปตัดเส้นอีกทีทีหลังให้มันเนียบยิ่งกว่านี้นะครับเพราะว่าการตัดเส้นแบบคร่าวๆตอนนี้เนี่ยมันเป็นการตัดเส้นที่ค่อนข้างจะลวกๆนะครับมันก็จะมีลายเส้นที่กระยึกกระยือไม่เข้าไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ขาดขาดเกินเกินมีบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับ ค่อยเอาภาพเหล่านี้เนี่ยไปเกาให้มันหายคันอีกรอบนะครับอ่ามันจะได้มีเส้นที่เนียบแล้วก็ดูสวยมีเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่า <laughs> แล้วถ้าใครสามารถวาดรูปได้ระดับหนึ่งแล้วก็รับรู้ถึงความสนุกในการวาดเมื่อไหร่แล้วเนี่ยผมก็กล้าฟันธงบอกได้เลยนะครับว่าคุณน่ะมีพรสวรรค์ในการวาดรูประดับหนึ่งแล้วนะครับอ่าก็อย่าไปท้อแท้กับคำนินทาเหยียบย่ำหยาบคายที่คอยสกัดกั้นเราต่างๆนานาคอยถ่วงเราแล้วก็อย่าไปใส่ใจให้มากนะครับเพราะว่าฝีมือประมาณผมเนี่ยหรือที่เก่งยิ่งกว่าผมอ่ะก็โดนมาคล้ายๆเหมือนกันหมดแล้วนะครับเข้าใจดี <laughs> อีกเรื่องหนึ่งก็คือคนที่วาดเป็นเนี่ยเขาจะไม่ติเหยียบย่ำเราให้เสียกำลังใจครับเพราะว่าเพราะรู้ว่ากว่าจะวาดได้สวยเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับอ่าคนที่วาดไม่เป็นบางคนเนี่ยก็ไม่คิดที่จะรับรู้ด้วยซ้ำนะครับแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องให้เขามารับรู้ซึ่งมันเสียเวลาความสนุกของเราแท้ๆเลยนะครับ <laughs> เอาเวลาที่มีค่าของเราเนี่ยมาฝึกวาดรูปมาพัฒนาทักษะฝีมือของเรากันดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการสอนลงสีเพื่อพ้นทุกข์กันนะครับ <laughs> ตั้งจิตให้มั่นด้วย brush ก่อนอย่าเพิ่งรีบตึงรักษาสีด้วย cream base เสริมความอดทนพ่น orange ไล่เงาให้เกิดสมาธิจะได้ไม่เป็นดีซ่าน
แต้ม brown ผสานเพิ่มปัญญา
ไมเกรนจะได้ไม่ถามหาเติม pink ให้แว่นออฟตัสระบายสีขาวให้ทั่วจะได้เป็นสุขอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันดวงตาจะเห็นธรรมด้วยสี lilac เสริม yellow บวก orange จะได้คิดบวกพ่น silver แล้วเคลือบบางๆด้วย yellow green เสริม kingfisher blue อีกเฉดแล้วทับด้วย Prussian blue เว้นไฮไลท์ขาวเพื่อจิตใจที่ขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่ใช่ขี้เกียจระบายสีทำกรรมอะไรไว้ก็เตรียมรับกรรมด้วย yellow รองพื้นสาด orange เฉดเงาอย่างชั่วก็ได้ชั่วคืนสนองบรรจง light ochre ทำให้ดีทั่วก็ได้ดีตอบแทนคำนินทาหยาบคายดูถูกใช้ vermilion ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาใช้ red brown ไล่โกรธคือโง่โมโหคือบ้าตั้งจิตสงบด้วย orange ให้นิ่งด้วยใจที่ให้อภัย ศาสตร์ blue gray อย่าหลงคำเยินยอปอปั้น ใช้ Cerulean Blue เพิ่มมิติความพยายามให้มากขึ้นพ่น silver ให้เนียนอย่ากลัวอุปสรรคที่ขวางกั้น เว้นแสงขาว คนเก่งจริงใช้ Kingfisher Blue พัฒนาทักษะรากฐาน คนแน่จริงใช้ Prussian Blue ลงเฉดเงาไม่ดูถูกเหยียดใคร คนเฟี้ยวจริงใช้ Cerulean Blue ให้เกียรติผู้อื่นกระจายไปทั่ว ลงดำอีกนิดเสริมสัจธรรม ปิดท้าย Lemon Yellow ให้รู้แจ้ง สาธุนิพพานแล้วจ้า